พี่ขายเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแค่คณะที่เข้ามาในในชุมชนนะคะ ยอดขายก็แล้วแต่นักท่องเที่ยวว่าจะเข้ามามากน้อยแค่ไหน สินค้าของพี่มีเทียนคันธมาศ ต่อยอดการขายออนไลน์ให้กับชุมชนน้องๆที่มาสอนก็น่ารัก แล้วก็ทีมงานที่มาดีทุกคนค่ะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วเราก็ได้ยอดเพิ่มขึ้น เพื่อได้กระจายสินค้าให้ให้ชุมชนภายนอกได้ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารของเรา
ตั้งแต่เราเข้ามาดำเนินการเรื่องระบบเตือนภัยช้างป่านะคะเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว เราก็ได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วชุมชนอ่ะก็สามารถที่ได้ประโยชน์จากโครงข่ายแล้วก็จากระบบสื่อสารที่เราได้มาติดตั้งในพื้นที่แห่งนี้นะคะ เราก็ได้ต่อยอดในเรื่องของการนำระบบสื่อสารเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยในเรื่องของการสร้างรายได้แทนที่จะต้องรอนักท่องเที่ยวอยู่อย่างเดียวให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็มาซื้อสินค้าเนี่ยทำไงให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ตลอดเวลาแล้วก็ให้กับคนทั่วประเทศทั่วโลกได้ด้วยนะคะ